The Seed Show Audition. The Seed Show Audition.
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีดใหม่ บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปพริกแสบแสบเข้าเส้น ยูนิฟออยูนีดน้ำผักผลไม้100%เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว ทรีบรอดแบนด์ ไลน์สุดยอดการติดต่อ
The Seed Show Audition.
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ต The Seed Show Audition ครั้งที่ 94 จังหวัดระยอง สวัสดีครับระยอง
สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ
โอ้โห ขอเสียงระยองดังๆหน่อยเร็
เฮ้
ว
โอ้โห
ปีนี้ก็อยากบอกว่าเราก็ยังคงค้นหานะ
ครับ
เราน้องๆที่มีฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรี
ครับผม
นะครับเราก็แสดงความสามารถบนเวทีเดียวกับศิลปินระดับประเทศบนเวที The Seed Show นั่นแหละ
ใช่แล้วนะด้วยความที่เราเป็นคลื่นที่เป็นกลางนะฮะแน่นอนว่าเราเห็นศิลปินนะฮะหลายท่านที่แวะเวียนมาที่คลื่นของเราเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม
ต้องบอกนะฮะว่าประสบการณ์ของเขานี่ไม่ได้มาโดยง่ายๆนะฮะผ่านอะไรมาเยอะนะครับเราก็เลยถือว่าเปิดโอกาสนะฮะเป็นอีกหนึ่งเวที
ครับ ครับ
นะครับที่จะทำให้น้องๆเหล่านั้นนะที่มีฝันนะฮะได้มาโชว์ฝีมือความสามารถเต็มที่นั่นเอง
ถูกต้องครับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลย
นะครับ เอาเลยครับ
นะครับผมนะฮะทางด้านขวามือน้องชายสุดหล่อของผมนะครับผมดีเจอ้นครับผม
สวัสดีครับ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 
ฮะ
อ่ะซ้ายมือฮะ
ครับผม
ดีเจสุดหล่อของเราเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ดีเจดอสครับนี่นะฮะ นี่
ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ
ใครกรี๊ดขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยฮะ
<laughs> ศิลปินนะครับวันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะนำทีมมาเลยนะกับ Mummy Daddy
Superbaker
วัชราวลี
ตั้มอ้นดีชวิน The Star 9
Stamp
และ Potato
โอ้โห
นี่คือศิลปินของเราที่อัดแน่นความมันให้คุณแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ทั้งชาว Seed ที่นี่แล้วก็ชาว Seed ทั่วประเทศนะครับสามารถติดตามเราได้ผ่าน
ถูกต้องนะฮะ
2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือ
ครับ
www.seedcave.com นะครับรวมไปถึงทางแอปพลิเคชันของเราด้วยครับ
ครับ ใช่แล้วนะฮะใครที่ฟังเสียงตอนนี้นะฮะทางบ้านนะครับอยากเห็นภาพสดๆนะฮะก็อย่าลืมนะฮะโหลดแอปของเราไปเลยนะครับรวมถึงเข้าเว็บไซต์ของเราด้วยนะฮะ Seed Cave นั่นเองนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
เอาละฮะ ครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะที่ทำให้เกิด The Seed Show ขึ้นนะฮะโอ้ 94 ครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณเลยนะฮะ
ยาวนานมากนะฮะ
สำหรับรถจักรยานยนต์ Yamaha Fino หัวฉีดใหม่ครับ
บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นครับ
Unif All You Need น้ำผักผลไม้ 100% ครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว
Tree Broadband
และไลน์สุดยอดการติดต่อนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะขอเสียงปรบมือพวกเขาหน่อยเร็วนะฮะ
วันนี้ทำให้เราได้มันกันแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
ตอนนี้อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าการออดิชั่นของเราใกล้จะเริ่มต้นขึ้น และคอนเสิร์ตของเราก็ใกล้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ
ครับ
อยากให้ชาวระยองทุกคน ยืนขึ้นครับผม
ลุกขึ้นมาเล
เย้
ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอาละฮะ ขยับเข้ามาใกล้ๆด้านหน้าได้เลยนะฮะแต่ว่าอย่าดันรุนแรงเกินนะฮะ
ขอเสียงกรี๊ดเปิดเวทีหน่อยแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับวงแรกฮะ Box in Shame
Box in Shame
สวัสดีครับชาวระยอง ขอเสียงดังๆหน่อย สวัสดีครับพวกเราวง Box in Shame ครับผม ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม ไม่เคยได้เจอแดดส่อง ไม่เคยได้มองฟ้าไกล ไม่เคยได้ทำอะไรเหมือนใจที่ต้องการ ทำไมต้องคอยกดขี่ ทำไมต้องตีฉันไว้ ทำไมจึงเอาความคิดต้องผิดทุกครั้งไป รู้ให้ดูฉันก็คนเหมือนกัน มันมีอารมณ์ที่ร้ายรู้ให้ดูฉันไม่ยอมให้ฉันเป็นต่อไป จะบอกปีกบินตามหัวใจ ไม่อยากถูกจับใจในกองไว้ ฉันไม่ใช่นกในกรงชอบใครจะบอกปีกบินไปไกล ออกจากสิ่งเก่าๆที่เลวร้าย ให้ฉันได้ใช้หัวใจเจอเวิ คนที่เสียชีวิต กับตัวฉันเองได้ไหม ไม่อยากต้องชูมือข้าเป็นสามรับใจใคร รู้นะว่าฉันก็คนเหมือนกัน มันมีอารมณ์ที่ร้ายรู้นะว่าฉันไม่ยอมอีกครั้งฉันเป็นต่อไป จะบอกปีกบินตามหัวใจ ไม่อยากถูกจับใจในกองไว้ ฉันไม่ใช่นกในกรงของใคร จะบอกปีกบินไปไกล ออกจากสิ่งเก่าๆที่เลวร้าย ให้คิดได้ใช้ หัวใจ ขอเสียงปรบมือให้มือกีตาร์หน่อยครับ จะบอกปีกบินตามหัวใจ ไม่อยากถูกจับใจในกองไว้ ฉันไม่ใช่นกในกรงของใคร จะบอกปีกบินไปไกล ออกจากสิ่งเก่าๆที่เลวร้าย ให้กันได้ใช้ หัวใจ สักวัน จะบอกปีกบินตามหัวใจ ไม่อยากถูกจับใจในกองไว้ ฉันไม่ใช่นกในกรงของใครจะโบกปีกบินไปไกล ออกจากสิ่งเก่าๆที่เลวร้าย ให้ฉันได้ใช้หัวใจ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับ Box in Shame ด้วยครับ โอ้โห
โอ้โห มาคุยกันหน่อยนะฮะ
ก่อนอื่นเลยดีกว่า แนะนำตัวกันก่อนนะฮะ
แนะนำตัวก่อนจากฝั่งนี้เลย
ชื่ออะไรเล่นอะไรบ้างครับ
ชื่ออะไรเล่นอะไรฮะ
ชื่อใบภูครับ อ๋อเล่นกีตาร์โซโล่ครับ
ครับผม
ผมชื่อนีโน่ครับร้องนำครับผม
ผมชื่อนายครับเล่นมือกลองครับ
ชื่อมาครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับผม
ชื่อเบนเล่นเบสครับผม
ถามที่มาชื่อวงดีกว่าครับ
Box in Shame
นี่มันมาจากอะไรครับ
ก็ บล็อกก็เหมือนบล็อกหนึ่งที่มีคน5คนอยู่ด้วยกันก็วงนั่นแหละครับ
ครับ
วงแห่งความอัปยศนั่นเองครับ
ให้ตาย
Box in Shame แปลตรงตัวไง
แปลตรงตัวเลย คือเอาง่ายคือดูเหมือนอารมณ์ว่าเป็นแนวร็อกหน่อย
ครับ
ดูเป็น dark side เนี่ยนะฮะและนี่คือ Box in Shame ขอบคุณนะครับ
ครับเดี๋ยวมีอีกวงหนึ่งครับ
ครับ
วงนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะฮะไอ้คำหลังนี้ชัดมากเลย
จริงๆ
ใช่แล้วนะฮะ
จ้ะสลิมปิ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะฮะว่า
ครับ
ชื่อวงเนี่ยเขามาจากอะไร
สิ่งที่อยากรู้กว่าแบบฝีไม้ลายมือคือทำไมตั้งชื่อวงแบบนี้
ใช่แล้วนะฮะนี่พร้อมแล้วนะครับขอเสียงดังๆให้กับสลิมปิ
สวัสดีครับ พวกเราชื่อวงสลิมปีนะฮะ เพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราเรียบเรียงกันขึ้นมาเองนะครับเพลงนี้ไม่ใช่เพลงว่าความทรงจำนะครับแล้วอีกไม่นานเดี๋ยวจะได้ฟังกันนะครับพวกเรากำลังจะบันทึกเสียงเพลงนี้อีกไม่นานนะครับแต่ว่าเราขอมาบันทึกภาพและบันทึกเสียงในรายการซีกันก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งแต่เราเดินแยกทางฉันเข้าใจ เมื่อเธอไม่เหลือใจ ให้ฉัน เมื่อมันคือความต้องการที่จะไป หมดทางจะดึงรั้งไว้ก็เท่านั้นเรื่องราวที่เราเคยผ่าน ฉันเองก็ยังต้องการที่จะเก็บไว้ อยู่ข้างในหัวใจเธออาจเป็นของใคร ในใจ ยังมีเธอ เรื่องราวเหล่านั้น มันยังฝังจำยากเกินที่จะทำให้ลืมไป บันทึกไว้ในความทรงจำ จบลงยังไม่สวยงามรักของเรา จากนี้คงมีแค่เงาของความหลัง วันนี้วันที่รักพัง ก็ยังดี ที่ใจยังมีภาพเธอเก็บไว้ เรื่องราวที่เราเคยผ่าน ฉันเองก็ยังต้องการที่จะเก็บไว้ อยู่ข้างในหัวใจเธออาจเป็นของใคร ในใจยังมีเธอ เรื่องราวเหล่านั้นมันยังฝังจำยากเกินที่จะทำให้ลืมไป บันทึกไว้ในความทรงจำ ฉันจะเก็บไว้ อยู่ข้างในหัวใจเธออาจเป็นของใคร ในใจยังมีเธอ เรื่องราวเหล่านั้น มันยังฝังจำยากเกินที่จะทำให้ลืมไป บันทึกไว้ในความทรงจำ โอ้ เธออาจเป็นของใคร ในใจยังมีเธอ เรื่องราวเหล่านั้น มันยังฝังจำยากเกินที่จะทำให้ลืมไป บันทึกไว้ในความทรงจำ
มาเลยครับมาทำความรู้จักกันก่อน อ่ะฮะ ขอเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนแล้วกันแนะนำตัวก่อนฮะ
สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สมือกีตาร์ครับ
เฟิร์สมือกีตาร์
สวัสดีครับ ชื่อหลังมือกลองครับ
สวัสดีครับชื่อเฟิร์ส ไมโครโฟนครับ
ไมโครโฟน หรือเล่นไมค์นะฮะ
สวัสดีครับผมแบงค์มือกีตาร์ลิชชิมครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อบิวเบสครับ
ฉันเสียใจด้วยนะเวทีนี้เนี่ยเขาวัดกันที่ความสามารถ <laughs> แต่หล่อจริงๆนะฮะวงนี้นะฮะอ่ะพูดถึง ชื่อวงดีกว่าชื่อวงไอ้หัวหน้าวงตอบดีกว่าชื่อวงว่าสลิมปิหลายคนอยากรู้ทำไมถึงสลิม ปิครับผม
<laughs> โอ้
ฮะ
มันเป็นแบรนด์สกูตเตอร์ของอิตาลีครับแต่ว่าถ้าเป็นอิตาลีผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรฮะแต่ถ้าเอามาเขียนแล้วมันสวยดีใช่ไหม
อ๋อเขียนสวย
S L
เขียนสวยดีแล้ว เขียนสวยดีแล้วคุณไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะออกเสียงยังไงใช่ไหมฮะ
ก็บางคนก็อ่านสลิมปี้สลิมปี้แล้วก็ มันมีชื่อเล่นด้วยนะครับพี่ ชื่อเล่นว่าแบบ น่ารักน่ารักหน่อยก็
ชื่อว่า
ลิมมิ
ลีมิก
ลิมมิ
ลิมมิ
อ่ะฮะ
สลิมปิแบบเดิมดีกว่า นะฮะแบบเดิมดีกว่าออกเสียงง่ายกว่านะฮะความหมายชัดๆคืออะไรนะฮะอีกที
สกูตเตอร์อิตาลี
สกูตเตอร์ของอิตาลี
ครับผม
นะฮะ ลองพิจารณากันดูว่าเข้ากับวงยังไงนะครับผม <laughs> สกูตเตอร์อิตาลีนะฮะแต่เท่เป็นชื่อฟังปุ๊บจำได้เลยนะครับเอาละฮะ
ตอนนี้นะฮะเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าผู้ชนะเลิศนะครับ Seed Audition ประจำเดือนสิงหาคมจะเป็นใครนะฮะ
ตื่นเต้นแทนจริง
ใช่
นะครับ
แน่นอนนะฮะว่าทุกเวทีเนี่ยการแข่งขันจะต้องมีผู้ชนะนะครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้รางวัลชนะเลิศบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าคุณไม้ถึงจุดนี้ถือว่าเก่งมากแล้ว
ถือว่าเก่งสุดๆครับทุกวงเลยแล้วกันนะฮะที่ผ่านการออดิชั่นของเรามานะฮะถือว่าสุดยอดทุกวงเลยสำหรับผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับผู้ที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลมูลค่า
ใช่แล้วครับ ครับ
20,000 บาทนะฮะส่วนรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า
ครับผม
10,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะฮะ
ตอนนี้เราต้องขอเรียนเชิญน้องๆทั้งสองวงของเราขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
เสียงปรบมือด้วยนะครับ Box in Shame กับ Slim P
ขอเชิญฮะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
ยืนเลยฮะ
นี่คือ Slimpy นะฮะและ Box in Shame นะครับ
ยืนเรียงแถวเลยครับมาเลยฮะนั่งหน้าเลย
เก่งทั้งสองวงเลย
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
สูสีคู่ขี้จริงๆนะครับเอาละฮะ และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาอีกหนึ่งครั้งนะฮะที่เราจะต้องขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนี้นะฮะขึ้นมาบนเวทีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆนะฮะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ที่ตามหาฝันของตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นร่วมเล่นบนเวทีเดียวกับศิลปินระดับประเทศนะครับกับ The Seed Show Audition นะฮะขอเชิญพี่ตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลครับ
ครับผม ครับผม
เอาละครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวขอเชิญพี่ตุ้ยตรงกลางเลยครับ
เชิญเลยนะฮะ
ได้ให้เกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดถึงโครงการดีๆกับ
นี่
The Seed Show Audition ของเรานะครับ
ครับ
ครับก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าโอกาสที่ ความฝันทางดนตรีนะครับจะมีโอกาสได้มา
ครับ
ร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพี่ใช้คำว่าผู้ฟังทั้งประเทศนะครับต้องบอกว่า อยากจะแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งคู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าโอกาสนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันคงไม่ได้เกิดได้ง่ายๆนะครับและถือเป็นคืนที่เราควรจะ ดีใจนะครับไม่ว่าผลโหวตมันจะออกมายังไงก็ตามนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนของ Seed เองนะครับพี่คิดว่าในฐานะคนที่รักดนตรีและพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอผลงานดีๆนะครับต่อไปนะครับก็เราก็ยัง
ครับ
ยังไงนะ <laughs> เราก็ยังพยายามทำหน้าที่เป็นสื่อกลางที่ดีอยู่นะครับในกิจกรรม
ครับ
ครับ
Seed Show Audition ทุกๆครั้งครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผมนะฮะอ่ะนะครับ
อย่างที่พี่ตุ้ยบอกไปนั่นเองนะครับผม The Seed Show ก็เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถบนเวที
ใช่แล้ว นะครับ
The Seed Show ของเราร่วมกับศิลปินระดับประเทศนะครับแล้วก็ on air ให้ชาวไทยได้ฟังกันทั่วประเทศเลยนะครับ
และมีอีกหนึ่งท่านครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะต้องบอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะเพื่อเป็นกรรมการนะฮะตัดสินคัดเลือกน้องๆเข้ามานะครับขอเชิญเลยนะฮะพี่ๆวงวัชราวลีครับผม
ครับ ขอเรียนเชิญอีกครั้งครับขอเรียนเชิญอีกครั้งครับ
เชิญเลยนะครับ
นะฮะอยู่ตรงกลางก็ได้นะฮะเดี๋ยวน้องๆขยับมานิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้พี่ๆวัชราวลีนะครับอยู่ตรงกลางนะฮะเพื่อเป็นผู้ที่เป็นสักขีพยานแล้วก็ประกาศในวันนี้ด้วยนะครับเอาละฮะ
อ่ะ ใช่ครับ เดี๋ยวให้พี่ปั๊มเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะพี่ปั๊มครับถามหน่อยนะฮะว่าวันนี้นะครับคัดเลือกน้องๆเป็นยังไงบ้างฮะยากไหมครับพี่
ครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เก่งมาก
ครับผม
ตัดสินยากมาก
ครับ
แต่วงที่ได้ก็โดดเด่นมากทีเดียวครับ
ถือว่าชัดเจนนะฮะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งสองวงก็ถือว่าโดดเด่นในแต่ละด้านของเขาเลยนะครับแต่ทั้งหมดแล้วทั้งมวลก็มาจากผลโหวตของคนทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้จะใกล้จะประกาศแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับ
เขามีแอบชะเง้อแอบมองดูโพยผมด้วยนะฮะ
แอบดูด้วย
เอาละครับเดี๋ยวพี่ๆวัชรวลีจะประกาศนะฮะว่าผู้ชนะคือวงอะไรนะครับและเวลาณตอนนี้นะฮะถึงเวลาอันน่าตื่นเต้นแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Seed Audition ประจำเดือนสิงหาคมจังหวัดระยองได้แก่
สลิมปิ
วงสลิมปี้ฮะ
โอ้โห
ยินดีด้วยนะครับ
สุดยอดเลยนะฮะเอาละครับ
พวกคุณสุดยอดมากฮะ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะฮะ นี่นะครับ ให้พี่ปั๊มนะฮะมอบถ้วยรางวัลเลยนะครับ
คุณคือผู้ชนะนะครับของครั้งนี้นะฮะ The Seed Show Audition ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ
นี่เลยโอ้โห
เวลาอ่านชื่อวงให้อ่านติดกันนะครับผม
ครับ
อย่าอ่านแยกฮะ
แยกก็ได้แต่ว่าอย่าแยกนานเกินไป
ครับผม
<laughs> ไม่ดีนะฮะ
สกูตเตอร์ของอิตาลีนะฮะ
นะฮะ
ส่วนวง Box of Shame ถือว่าสุดยอดมากๆครับผม
สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะฮะเก่งมากๆทั้งสองวงเลยคะแนนแบบคู่คี่กันมากนะครับ
ใช่แล้วนะครับ ให้พี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะครับมอบนะฮะเงินรางวัลนะครับ 20,000 บาทนะครับ
ครับ
กับผู้ชนะเลิศนะฮะประจำเดือนสิงหาคมของเรานะฮะ
และพี่วัชราวลีก็ได้มอบถ้วยรางวัลให้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับนี่เลยถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับ
ใช่แล้ว ครับ
นี่เลยนะฮะยินดีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งวง
ครับ
รองชนะเลิศของเราในวันนี้นะครับ
นี่นะฮะ
Box of Shame
ให้พี่ตุ้ยมอบนะครับเงินรางวัล 10,000 บาทนี่นะฮะ
ขอเสียงปรบมือด้วยคร
สุดยัอดเลยนะครับ
บ
แต่นอกเหนือจากเงินรางวัลนะฮะแล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับอย่างแรกเลยที่ได้คือประสบการณ์
ประสบการณ์ดีๆ
ใช่แล้วนะฮะโอกาสดีๆแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่ได้หาได้ง่ายๆเลย
คุณได้ก้าวต่อไปอย่างเจ๋งในวงการผมบอกได้เลยแค่นี้นะฮะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ ถูกต้องนะครับ
วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองวงอีกครั้งหนึ่งคุณสุดยอดจริงๆนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองวงด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะฮะแล้วก็พี่ๆวัชราวลีด้วยนะครับผมนะฮะ
ใช่แล้ว ครับ วัชราวลีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนะฮะใช่ไหมฮะพี่ ถ่ายภาพรวมอีกครั้งหนึ่งขอถ่ายภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ่ายภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ่ายภาพรวมนะครับมาแล้วฮะ เดี๋ยวไปบีบไปนะครับน้องๆนะฮะน้องๆแล้วก็นั่งลงนะครับแล้วครับ
ครับ เหยียบใกล้นิดนึงนะครับเราจะได้เก็บภาพนะฮะ โอเค อ๋อพอเก็บภาพได้ไม่หมดนะครับผมเอาละครับสำหรับกิจกรรม
ครับ
The Seed Show Audition ของเราก็เกิดเป็นประจำแบบนี้
ใช่แล้วครับ
ทุกเดือนนะฮะแล้วก็แน่นอนสิ้นปีเราจะทำการประมวลเอาเหล่าศิลปินตัวน้อยนี่แหละคนเก่งของเราที่ผ่านการ
ครับ
Audition นะครับมา ทำการแข่งขันกันเพื่อที่จะได้สุดยอดของ
ใช่แล้ว
The Seed Show Audition ประจำปีนะครับ
ใช่แล้วนะฮะสุดยอดของ The Seed Show Audition ของเรานะฮะนอกจากจะได้เงินรางวัลนะฮะแล้วก็ถ้วยเกียรติยศแล้วนะครับแน่นอนว่านะฮะยังได้โอกาสดีๆด้วยนะฮะที่จะได้ทำเพลงนะครับกับโปรดิวเซอร์นะฮะที่ต้องบอกเลยว่ามืออาชีพแล้วก็มีผลงานที่เจ๋งมากๆนะฮะที่ผ่านมา
มืออาชีพจริงๆ ครับผมเอาละครับสำหรับตอนนี้นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณพี่ตุ้ยครับยินดีด้วยกับวงที่ชนะนะครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะ สู้ๆนะครับ
The Seed Show Audition.